นะคะตอนนี้ที่เมียนมาเนี่ยเขาอยู่ในอันดับที่ 125 ของโลกแล้วตัวเลขผู้ติดเชื้อในแต่ละวันแต่ละวันมีเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องสำหรับย่างกุ้งอะค่ะตอนนี้นี่กลายเป็นศูนย์กลางของการระบาดแล้วแล้วก็จำเป็นที่จะต้องมีการขยับขยายเพื่อที่จะให้เตียงของโรงพยาบาลในย่างกุ้งเนี่ยพอที่จะรองรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เพราะในช่วงที่ผ่านมานี่เหมือนกับว่ากำลังล้นมือแล้วสำหรับบุคลากรทางการแพทย์และจำนวนเตียงที่จะต้องรองรับผู้ป่วยนะคะเว็บไซต์อิรวดีซึ่งเป็นสื่อภาษาอังกฤษในเมียนมาเขามีการรายงานค่ะว่ารัฐบาลเมียนมากำลังเร่งสร้างโรงพยาบาลชั่วคราวหรือโรงพยาบาลสนามขนาดเตียง 5,000 เตียงในนครย่างกุ้งอดีตเมืองหลวงและเมืองเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดของเมียนมาเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมรองรับผู้ป่วยด้วยโรคไวรัสโควิด -19 ที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วสำหรับเขตย่างกุ้งกลายเป็นศูนย์กลางของการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในเมียนมานะคะเพราะฉะนั้นก็เลยส่งผลทำให้ทางการเมียนมาเนี่ยต้องมีการเตรียมความพร้อมรองรับผู้ป่วยรายใหม่ในนครย่างกุ้งเฉลี่ยวันหนึ่ง 300-400 รายซึ่งจากอัตราพบการติดเชื้อรายใหม่ทำให้ทางการเมียนมาเขากำลังคาดการณ์นะคะว่าเขาอาจจะมีตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่ถึง 5,000 รายใน 2 สัปดาห์ข้างหน้าส่วนตัวเลขช่วงเช้าวันนี้เลยค่ะคุณผู้ชมคะเอาเป็นว่าดูล่าสุดจาก Worldometer นะคะเมียนมามีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น 134 รายส่งผลทำให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อล่าสุดนะคะอยู่ที่ 3,636 รายในขณะเดียวกันตัวเลขผู้เสียชีวิตของเขาค่ะเพิ่มขึ้นมา 4 รายส่งผลทำให้ล่าสุดนะตอนนี้เนี่ยตัวเลขผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ของเมียนมาอยู่ที่ 39 รายเข้าไปแล้วค่ะ